สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำวิธีการนะคะ ใช้เครื่องสกัดผักผลไม้นะคะ โดยที่วันนี้เนี่ยจะนำเสนอเครื่องสกัดน้ำตัวนี้นะคะ รุ่น เอ็ม เจ ดี เจ ศูนย์ หนึ่ง จาก Panasonic โดยที่เราจะทำน้ำแอปเปิลกันค่ะ ปกติแล้วเราสามารถใช้ผักผลไม้อะไรก็ได้นะคะที่เราชอบ แต่ว่าเอาเป็นผลไม้ที่ง่ายๆก่อนแล้วกันเนอะสำหรับผู้ที่เริ่มต้น ขั้นตอนง่ายๆเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขั้นแรกเนี่ยก็แค่มีผักผลไม้อะไรก็ได้นะคะ ที่เราชอบ ก็ถ้าเป็นแอปเปิลแบบนี้นะคะ เราสามารถใส่ลงไปทั้งลูกได้เลย ตัวนี้นะคะเขาจะมีช่องขนาดใหญ่มากก็คือใส่ลงไปได้เลยนะคะ ทั้งลูกแบบนี้ แล้วก็ ใช้ตัวนี้นะคะ ปิดแล้วก็เปิด สวิตช์ค่ะ กดลงไปเลยแบบนี้ ก็แอปเปิลเขียวใส่ตามลงไป กดลงไปนะคะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะ อ่าเมื่อเราสกัดเสร็จหมดแล้วนะคะ เราก็ปิดมาที่เลขศูนย์แบบนี้ แล้วก็สังเกตว่าเราจะมีช่องที่เป็นท่อรับน้ำแบบนี้นะคะ สามารถยกขึ้นมาได้เลยอ่า เขาสามารถหมุนได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเลยนะคะ แล้วก็จะสังเกตว่าตรงนี้ก็สามารถจุน้ำได้หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถสกัดไปได้เรื่อยๆเลยจนกว่าเขาจะเต็มนะคะอ่า จากนั้นเราก็เปิดฝาแล้วก็ เพิ่มตัว Apple Cider Vinegar เล็กน้อยนะคะ โดยที่ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยเร่งการเผาผลาญนะคะ ก็ใส่ไปแค่นิดเดียวพอประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเนอะ ปรับตามความชอบได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบมากแต่ก็แนะนำว่าใส่แค่ปริมาณนิดเดียวก็พอแล้วนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำผึ้งตามลงไปเพื่อเพิ่มรสชาติเล็กน้อยนะคะ จะได้ไม่ต้องเอ่อทานยากนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะคน แล้วก็ปิดฝากลับไปเหมือนเดิม แบบนี้ เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นตัวที่ช่วยกรองฟองนะคะให้ เราสามารถดื่มสดๆได้เลยหรือว่าใส่น้ำแข็งนะคะ ให้เราได้ทานได้ง่ายๆง่ายขึ้นนะคะสำหรับผู้ที่เริ่มต้น แบบนี้ เพียงสามลูกนะคะ เราก็จะได้ถึงสองแก้วด้วยกันนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็ตกแต่งนิดหน่อย ด้วยใบมิ้นท์เนาะ ยังไงฝากติดตามนะคะ เมนูต่างๆนะคะ ได้ในเพจ Panasonic Cooking นะคะ นี่นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้น้ำสกัดนะคะ แบบง่ายๆเลยแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังสามารถสกัดน้ำผักผลไม้แบบอื่นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบบัวบกหรือว่าแอปเปิลแครอทนะคะ ก็เลือกตามความชอบของเรานะคะ วันนี้แก้วก็ขอตัวไปดื่มน้ำ Very Apple ตัวนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Panasonic.